เยอะ
ทำไมล่ะครับ
จะได้ชุ่มชื่นนานๆ
อย่าปฏิโทปฏิโทแต่ว่าให้น้ำมากไปก็ไม่ดีนะคะ
ไม่ใช่ไม่ดีหน้าร้อน
กินน้ำไปเยอะๆเลยนะ
หน้าร้อนหน้าร้อน
จะได้โตเร็วๆ
ไหวเหรอบุ๊ก
ไหวสิอย่าปฏิโทปฏิ
วุกเก่งนี่วะ
ค่อยๆเทนะลูกนะ เออบุ๊กเก่งอ่ะ จะทำป้ายชื่อมาติดไว้ให้คนละต้น
มาขอต้นนี้ได้เปล่าอ่ะ
นะ
ขอขอต้นนี้อะไร
ทำไมต้องขอต้นนี้บอกเหตุผลพระอาจารย์มา
เพราะมันสูง
เพราะมันสูง
เพราะเพราะมันสูง เอาต้นโน้นไหมอะลูก
เสร็จแล้วอ่ะพระอาจารย์
อ่าแล้ว กี่ต้นนะ
ผมรดหมดทุกต้นแล้วเด็กพวกนี้ยังรดได้แค่นี้อยู่เลย
เมื่อกี้ได้กี่ต้นแล้ว
นะคะ
รถกี่ต้นแล้ว
อันนี้ครับรดแค่ต้นเดียวครับ
โอ้โหหมดกี่หมดหมดกี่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 บล็อกกี่ถังแล้วนี่
เทปฏิโทปฏิโทเวเทปฏิหนึ่งถังครับ
โอ้
ทำไมต้นนี้ต้องเอาเยอะๆเลยเหรอครับ
มันเล็กมันเล็กมันตัวเล็กมันต้องต้นเล็กต้องรดน้ำเยอะๆ
ยาปฏิโทปฏิโทเว
ต้นไม้แห่งพระพุทธศาสนาเหล่านี้จะเจริญเติบโตงอกงามเป็นต้นไม้ใหญ่ให้ความร่มเย็นต่อไป ส่วนหนึ่งดูแลต้นไม้ อีกส่วนหนึ่งก็มาดูแลห้องโถงพระแก้ว ซึ่งเป็นสถานที่ที่สามเณรใช้เรียนหนังสือครับ บางรูปก่อนที่จะมาบวชเป็นสามเณรก็ไม่เคยปัดกวาดเช็ดถูอย่างนี้มาก่อนครับ ถึงแม้จะไม่เคยทำมาก่อน แต่ก็ดูตั้งใจและคล่องแคล่วกันจริงๆนะครับ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบ
หลังจากทำวัดเย็นเสร็จแล้ว สามเณรก็มาเรียนรู้ถึงการบริกรรมกัน
อ้าวสามเณร สามเณรอยู่
สาธุ
สาธุแปลว่าอะไรนะ
สา ธุ
อ๋อเก่งเก่งเดี๋ยวพระอาจารย์จะทวนทวนความจำหน่อยทวนความจำหน่อย จุดประสงค์การทำสมาธิเราทำเพื่ออะไรเอ่ย
จิต
โอ้เพิ่มพลังจิต
สะสมพลังจิตครับ
สะสมพลังจิต
ให้กำลังใจตัวเองปล่อยพลังจิตตามลม
อ้าวพอพอแล้ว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 เอาฐานวางวางจิตเราเมื่อวานนี้พระอาจารย์เจเจสอนไปอย่างรวดเร็วเมื่อวานนี้ นะมีอยู่ห้าฐานพระอาจารย์ดูทางทีวีอยู่ฐานวางจิตมีอยู่ห้าที่ เอาหนึ่ง
ก็นิ้วชี้คืออำนาจ
ติ้ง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 ตรงนี้ตรงนี้อ่า
จมูก
นั่น
หัวใจ
นั่นเริ่มรู้แล้วเริ่มรู้แล้ว
สะดือ ผมเอาสะดือ
เอาทีละคนทีละคนทีละคนเอาน้องเนนเมื่อกี้ก่อน
ปลาร้า
ปลาร้า ปลาร้าไม่เกี่ยวแล้ว
อันนี้อันนี้เมื่อวานผมไปวัดมาผมเลยไม่รู้เรื่องครับ
เหรอโอ้น้องเนนเมื่อกี้ไม่อยู่
ผม
เอาปังปอนปังปอนเอาตรงไหนปังปอน เอาน้องเนนยูน้องเนนยู น้องเนนยูเอาตรงไหนนั่งสมาธิ นั่งสมาธิแล้วฐาน กำหนดความหัวใจเหรอ กำหนดฐาน ความรู้สึก อืม อ่าหลับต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 าแล้วก็ทีนี้เฉพาะหน้าเฉพาะหน้า
โซดาน่าเกลียด
อ้าวตรงใบหน้าตรงใบหน้า
เขาจับหัวใส่ กระโปรงโซดาทำแบบนี้แล้วก็บูด ทุเรศทุเรศทุเรศ
การบริกรรมนะการบริกรรมเอาดูก่อนดูก่อน
การนึกคำใดคำหนึ่ง
อ่า
ในใจโดยไม่เป็นเสียงออกมา อย่างอย่างเช่นการนึกพุทโธพุทโธพุทโธ
เอาน้องเนมเมื่อกี้ ทำข้อตกลงกันเร็ว
ปารา
ว้าว
ไม่ตดเลยยังไม่ได้ตดเลย
เอาน้องเนมเมื่อกี้เอาเอา เอาหนึ่ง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 เอานั่ง น้องเนมเมื่อกี้ลองนั่งหลับตาดิ นั่งหลับตา
เป็นอยู่แล้วครับ
นั่งหลับตาแล้วก็ ปากทำเป็นมะนาวสบายสบาย อืม ทำสมาธิมันก็จะ ช่วยเรากรอง
ความ
อารมณ์
อารมณ์
อารมณ์อารมณ์
ที่ทำให้เราเกิดโทสะ
อืมน้องเนมเมื่อกี้เนี่ยนะกินข้าวบ่อยๆเป็นไงบ้าง
เป็นผู้ไทย
นะฉะนั้นเราก็ต้อง มากรองก่อนนะกรองอารมณ์ อืมกรองอารมณ์ นะพอกรองอารมณ์แล้วก็ทำให้นะจิตใจเราเบิกบานขึ้นอุปกรณ์ก็คือสมาธิ เอาเดี๋ยวเราอ่านพร้อมกันเร็วอ่านพร้อมกัน
การบริกรรมทำให้
จิตเป็นหนึ่ง
การรู้ทันอารมณ์ทำ
ให้จิตเป็นกลางได้
แล้วจิตเป็นกลางจะเป็นอะไรครับ
จิตเป็นกลางก็เป็นกลางต่อไป
ก็เป็นสูง
อืมสูงขึ้นเรื่อยๆโอ้โหแปลว่าจดจำดีมากอ้าวสามเณร พระอาจารย์จะดูว่าใครจะตั้งใจมากตั้งใจในการทำ เดินจงกรมพระอาจารย์จะดู นะให้คะแนนเปอร์เซ็นต์ว่าใครตั้งใจ ตั้งใจเดิน
พรุ่งนี้เวลาพระพระอาจารย์นอกจากแพนแล้วเนี่ยใครท่องยะถาได้แล้วลูก
ยะถาว
ยะถาวาริวะ
ให้โซดาท่องช้าๆพนมมือขึ้นลูกซ้อมก่อน
ยะถาวาริวะปูราปาริปุเร
เผ็ดเผ็ดมันท่องได้แค่นี้
เอายังลูก
ยะถา
พร้อมยัง ให้โอกาสอีกหนึ่งครั้ง
ผมต้องอภิวา อภิวา
ไม่เอาแล้วทุกคนสะอาด สะอาด
จีวรก็ต้องห่มให้สวย อันนี้ไม่ต้องเอามาแล้วนี่ วันพรุ่งนี้ไม่ต้องเอามาแล้วนะครับ เพราะว่ากลิ่นมันโอ้โห ลาเวนเดอร์
อ๋อใช่ครับใส่โดนสบู่ครับ
นะครับ กราบ
เสร็จกิจวัตรทั้งหมดสามเณรทั้งเก้าก็นั่งเขียนใบโพกับคำสอนที่ได้เรียนมาทั้งวัน สำหรับเช้าวันนี้ก็มีญาติโยมมายืนรอใส่บาตรกันมากมายเหมือนเดิมครับ อาหารหลากหลายจากพุทธศาสนิกชนที่ศรัทธาวางเรียงรายอยู่บนโต๊ะเพื่อให้พระอาจารย์และสามเณรได้เลือกตักตามพอดีครับ
ก็ดูทีวีเมื่อวานนี้ค่ะ แล้วก็เห็นเณรเนี่ยน่ารักมาก <chuckles> แต่ละคนนะคะ เด็กๆนะ แล้วก็ยังเอ่อ หยุกหยิกหยุกหยิกอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยอยากมาทำบุญที่นี่ค่ะ แล้วบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ค่ะ ค่ะ ก็ดีค่ะ เป็นการที่เรียกว่าเราเอ่อปลูกฝังธรรมะนะคะให้เด็กตั้งแต่เล็กๆนะคะ ก็โตขึ้นเขาก็จะได้เป็นคนดี เพราะว่าปัจจุบันนี้ก็เราก็เรียนแต่วิชาที่จะเลี้ยงร่างกายนะคะ แต่ไอ้สิ่งที่จะไปเลี้ยงจิตใจเป็นอาหารของจิตใจอะไรเงี้ยนะก็ไม่ได้เน้นกันนะคะ ก็ขอให้น้องเณรเนี่ยนะได้เอ่อ มันน้องน้องหลานสิ <laughs> ได้มีกำลังใจนะที่จะทำต่อไปนะคะ เพราะว่า ผู้ที่ได้ดูทางทีวีได้ได้รู้ข่าวนี่ก็ ชื่นชมนะคะ แล้วก็อยากให้ได้ทำได้สำเร็จค่ะ
ท่าทางสามเณรของเราคงจะอ้วนเอาอ้วนเอา เพราะดูอร็ดอร่อยกับภัตตาหารเช้ากันทุกวันเลยนะครับเนี่ย ล้างบาตรกันอย่างคล่องแคล่วเชียวนะครับสามเณรน้อย
ก็ดูทางเน็ตที่บ้านนะคะ แล้วก็เห็นมีญาติโยมเป็นญาติของสามเณรมากันเยอะแล้ว เราก็ยังไม่ได้มาสักที คิดว่าเขาคงใจไม่ดี ไม่มีญาติโยมมาเลยก็เลย ชวนคุณปู่เขาให้คุณปู่บอกว่ามาให้เขาเห็นหน้าหน่อยนึง เพราะว่าเขาอาจจะใจเสียก็ได้ไม่เห็นใครมาเลย ก็วันนั้นพระอาจารย์ถามว่า โตขึ้นนะเราอยากจะ ทำอะไรให้สำเร็จในชีวิตอะไร คนอื่นเขาก็ตอบว่า เรื่องอะไรอ่ะโตขึ้นจะเรียนหนังสือให้เก่งจะเลี้ยงดูพ่อแม่ แต่ตัวเขาไม่มีพ่อแม่เขาก็จะนึกถึงปู่ย่าตายายเขาบอกว่าเขาเขาว่าอยากจะ ดูแลดูแลปู่เนี่ย ไปจนตลอดชีวิต เพราะว่าเห็นปู่ไม่สบายอะฮะ
ความสำเร็จคือ ผมอยากจะดูแลปู่ไปตลอดชีวิต
อยากจะดูแลปู่ไปตลอดชีวิต
ได้ยินอันนี้ผมก็รู้สึกดีใจนะครับ เพราะว่าไม่เคยได้ยินมาก่อนทำให้ผมรู้สึก มีความดีใจและมีกำลังใจนะครับ ที่จะต่อสู้ โรคภัยไข้เจ็บอะไรต่างๆที่เป็นอยู่ รู้สึกว่าเขามีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในในระยะห้าวันนี้ มีความสนใจดีขึ้น ก็รู้สึกมีความดีใจปลื้มใจนะครับ อย่างไม่เคยได้รับมาก่อน
ก็คิดว่าอีกหน่อยคงจะ น่าจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นนะคะก็ดีใจ
หลังจากเติมพลังกันมาในตอนเช้า ช่วงสายสามเณรน้อยก็ช่วยกันซักจีวรกันอย่างสนุกสนาน เอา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 ซักกันจนอังสะเกือบจะหลุดแล้วนะครับเนี่ยเณร สนุกสนานกับการซักจีวรแล้ว สามเณรก็ลงมาทำวัดเช้าเหมือนเช่นเคยครับ อ้าว แล้วสามเณรน้อยหายไปไหนสองรูปล่ะครับเนี่ย